สวัสดีจ้า พบกับช่องเต็งตองชาแนลมาอีกแล้วจ้า กับข้าวยามมื้อแลง ยามมื้อแลง นั่งกินข้าวกินปลากัน พูดคุยกันไปพี่น้อง การตั้งค่า โอ้ย กว่าจะผ่าน กว่าจะไอ้นี่เนาะ แล้วแต่ละอย่าง ผักพาย มันเข้ากันอยู่บ่ ผักพายกินกับน้ำตกหมู มันเข้ากันบ่พี่น้อง มันสิบ่กับส้มตำนะ มันเข้ากันเนาะ ลงหม้อเดียวกันล่ะ พูดคุยตอนกินเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตั้งค่าผ่านเรียบร้อย ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง หมู่ใดก็บ่ทันผ่านกะสู้ๆ กันต่อไปจ้ะ เขือ เมื่อกี้ก็ส้มตำนะเข้ากันเนาะ
แม่ บอลบอลมาเที่ยว มีบอลบอลมาเที่ยวมาแล้ว สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ นี่แขวนไว้ ไอ้แปะอยู่ไหนนะ
แป๊บนึงก็เข้าบ้านอาบน้ำนอนแล้วโรงเรียนพรุ่งนี้นะ บรรยากาศลมกำลังดีพี่น้อง แต่ฝนตก โอ้ บ้านชลบุรีฝนตก ฝนตกอันนี้มาจะนะ จะเดี๋ยว เสียงเป่าลม ดูดฝุ่นด้วยพี่น้อง เสียงจะดังอยู่เลย เขาดูดฝุ่น บ้าน มันเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะพี่น้อง บ้านก็อยู่ติดๆ กัน ประมาณ นี่ก็ถนนใหญ่ เดี๋ยวบ้านแต่ละหลังก็ติดกันแบบกำแพงกัน คลิปนี้แค่นี้แล้วจ้ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องเต็งตองชาแนลด้วยนะจ้า สวัสดีค่ะ